เดี๋ยวหลานก็ไปขนของออก
สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Speed Food Channel นะครับ วันนี้ผมพาทุกคนมาอยู่ที่ไก่อบฟางบ้านลุงพินนะครับ อยู่ตำบลงิ้วราย อำเภอนครชัยศรี จังหวัด นครปฐมนะครับ ด้านหลังตรงนั้นก็จะเป็น ที่ทำงานของลุงพินนะครับ อบครั้งละคอกละสิบตัวนะครับ แต่ละวันขายเกือบถึงหกสิบตัวนะครับ แล้วแต่ว่าวันไหนจะขายดีหรือไม่ขายดี ถ้าเป็นศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้ขายดีแน่นอนนะครับ เดี๋ยวผมพาทุกคนมาดู ขั้นตอนการทำไก่อบฟางของลุงพินนะครับ ว่าลุงทำมีขั้นตอนการทำอย่างไร เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ อาจจะได้เป็นประโยชน์สำหรับคนที่อยากจะทำไก่อบฟางกินด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะฮะ ระวังนะ
เก่งนะเขาเข้าใจทำนู้นทำนี่นะ ถ้าก็มาสั่งลุงก็ทำให้เขามีทั้งอบทั้งต้มนะครับ ส่วนมากจะมาช่วงเย็น ครึ่งชั่วโมงกว่าร่วมชั่วโมงตีถ้าชั่วโมงนึงครับ ยิ่งหน้าฝนอย่างเงี้ยอากาศชื้นๆจะช้า
ข้างหลัง ใต้ปีกมันจะนิ่มๆ
สีก็สวยนะ ตอนตอนแรกผมใส่ไฟต้องสามเที่ยวนะ มาตอนหลังแล้วใส่สองเที่ยว
อืม
บางทีเราใส่ให้แน่นหน่อยอย่างเงี้ยให้เยอะหน่อย นะ ข้าวเหนียวก็ยังไม่โผล่เลย
ร้อนโหแดด
เฮ้ย นอนเลยลูก
ยังไม่ไหว
อืม
อะไรเนี่ย
เดี๋ยวให้คุณลุงแบบว่าให้ลูกค้าแบบว่าที่สั่งไปก่อน
ก่อนลุงก็ขายไม่ถึงนะ
หรือว่า ลูกเหมือนทั้งคู่เลย ไม่เล่นไง ไม่ต้องรีบ เดือดแป๊บแล้วก็หุบแล้วก็ ยังไม่ได้ปล่อยมาเลยไม่งานเลย
ยังเลย ยังไม่ได้
I need some friends. มาจี แม่จ๋า
ครับผมลุงครับเปิดทุกวันไหมครับทางร้านเปิดทุกวันเลยใช่ไหมครับ
ทุกวันครับ ครับผม
ช่วงนี้ไก่ราคาเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้เหรอสองร้อยครับ
ขายตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงครับลุง
ตั้งแต่แปดโมงยันบ่ายสองครับ ก็มีถ้ามีธุระก็มี
ถ้ามีธุระอ๋อถ้ามีธุระจำเป็นแล้วก็หยุดนะฮะ
ครับ
ก็เพื่อนๆสามารถมาเจอลุงพินนะครับได้ที่เดี๋ยวผมจะให้รายละเอียดไว้ในใต้คลิปนะครับว่าสามารถมาเจอลุงพินหรืออยากจะมาชิม ไก่อบฟางภูมิปัญญาชาวบ้านของจังหวัดนครปฐมของลุงพินได้นะครับ
ศูนย์แปดหกครับ
ศูนย์แปดหกครับผม
หนึ่งเจ็ดสี่
หนึ่งเจ็ดสี่
หกสี่สามสาม
หกสี่สามสามนะครับเพื่อนๆทุกคนครับสำหรับไก่อบฟาง ลุงพินนี้นะครับอยู่ที่ตำบลงิ้วรายอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมเนี่ยนะครับก็จะขายตัวละสองร้อยบาทนะครับตัวละสองร้อยบาทก็จะมีน้ำจิ้มอยู่สองอย่างนะครับคือน้ำจิ้มมะขามนะครับแล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดผมชอบน้ำจิ้มซีฟู้ดมากๆเลยนะเพราะว่ารสชาติเด็ดดวงจีจริงๆนะฮะก็ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะมาชิมอยากจะมาลิ้มมาลองไก่อบฟางลุงพินก็มาได้ที่ ไก่อบฟางลุงพินนะครับผมจะปักหมุดไว้ในคำอธิบายคลิปจะให้รายละเอียดไว้ทั้งเบอร์โทรเผื่อจะได้โทรมาสอบถามนะครับ ขายตั้งแต่แปดโมงจนถึงประมาณบ่ายสองนะครับของทุกวันนะครับยังไม่มีวันหยุดนะฮะยังไม่มีวันหยุดและนี่ก็คือทั้งหมดของไก่อบฟางลุงพินเพื่อนๆจะได้เห็นวิธีการขั้นตอนการทำของไก่อบฟางลุงพินใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงโดยประมาณนะครับไม่เกินนี้ ถ้าเกินนี้ไก่อาจจะไหม้แล้วก็ไม่สวยไม่น่ากินนะครับก็อย่างที่เห็นครับไก่อบฟางลุงพินนี้ ยอดเยี่ยมอร่อยทำอบได้มาน่ากินมากๆเลยนะครับ วันนี้นะครับขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาชมในช่อง Speed Food Channel นะครับขอขอบคุณไก่อบฟางลุงพินนะครับที่อนุญาตให้ Speed Food มาถ่ายทำและก็พาเพื่อนๆมาดูวิธีการทำไก่อบฟางของลุงนะครับว่าเป็นยังไง เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปใหม่นะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม